สคส.ย้ำความสำคัญของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ด้วยการจัดงาน PDPA Expo 2025 มหกรรมส่งเสริมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและเครือข่าย DPO ครบเครื่องเรื่อง PDPA ระหว่างวันที่ 26-28 สิงหาคม 2568 ณ จังหวัดชลบุรี โดยมีนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดีอี เป็นประธานในพิธี กล่าวว่างาน PDPA Expo 2025 มหกรรมส่งเสริมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและเครือข่าย DPO ครบเครื่องเรื่อง PDPA ครั้งนี้เป็นกลไกนโยบายระดับชาติ ที่ยกระดับมาตรฐานคุ้มครองข้อมูลของไทยให้รัดกุม โปร่งใส และเป็นมาตรฐานสากล ซึ่งรัฐบาลกำหนดยุทธศาสตร์การคุ้มครองข้อมูลเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ธุรกิจและนักลงทุน ข้อมูลรั่วไหลต้องเป็นศูนย์ และประเทศไทยต้องก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในภูมิภาคอาเซียน
การจัดงาน เอ็กซ์โปครั้งนี้นะครับ เราได้คาดหวังถึงการยกระดับ ในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ให้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ ในเรื่องการส่งเสริมก็ดี การที่เราได้สร้างระบบเครือข่าย DPO ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ ดำเนินการเพื่อให้ข้อมูลส่วนบุคคลทั้งบุคคลทั้งรูปแบบอื่นๆนี่ได้รับการคุ้มครองที่ถูกต้องครับ และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้วยว่า ประเทศไทยนั้นน่ะ มีการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน เรื่องแรกเรามีเทคโนโลยีที่มีความพร้อมนะครับ มีระบบเทคโนโลยีที่มีความพร้อมและเครื่องไม้เครื่องมือ เรื่องที่สองก็คือเรามีกฎหมายด้าน PDPA ที่มีความพร้อมแล้วก็เป็นลำดับต้นๆในโลกซะด้วยซ้ำนะครับ ว่า กฎหมายฉบับนี้นี่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะนั้นเนี่ย ต้องเรียนว่าทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือการที่เรามีกฎหมายที่มีความแข็งแกร่งครับ และมีการออกกฎระเบียบต่างๆเนี่ยเข้ามา ตลอดเวลาเนี่ยเพื่อสร้างองค์ความรู้แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนนะครับ มาตรการนี้เนี่ยที่เราเป็นความตั้งใจของเรานะครับ ว่าเราอยากให้ไม่มีเลย ให้เหลือศูนย์ให้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องยอมรับว่าภายใต้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ย ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเนี่ยทำให้ มิจฉาชีพเนี่ยหรือผู้ไม่หวังดีเนี่ย ได้มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการเข้ามาล้วงข้อมูล นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ทำงานอย่างหนักตลอดเพื่อให้สู่จุดมุ่งหมายดังกล่าวที่เราตั้งใจไว้ในเรื่องให้ค่าความเสียหายไม่มีเลยนะครับ ประชาชนจะได้ความเชื่อมั่นครับว่า เมื่อถูกละเมิดข้อมูลเนี่ย ประชาชนจะต้องรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ได้มีการ เปิด บริการให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในรูปแบบของออนไซต์ทั้งในรูปแบบของออนไลน์นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์ Eagle Eye ในการ ช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว นะครับ ก็ประชาชนก็จะได้ประโยชน์นะครับว่าเพราะวันนี้เนี่ย ส่วนบุคคลเนี่ยเกิดขึ้นจำนวนมาก นะครับ เป็นหน้าที่ที่เราต้องให้องค์ความรู้กับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน นะครับ เราลงแล้วครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ลงไปทั้งหมด5เรื่องด้วยกันเป็นหน่วยงานภาครัฐ1เรื่อง ภาคเอกชน4เรื่องครับก็ในวงเงิน ปรับไป10ล้านบาทนะ ในปี68เนี่ยปี67นะ ครับแล้วจริงนะ ก็ฝากเตือน ทุกหน่วยงานนะครับ ที่มีข้อมูลส่วนบุคคลแล้วท่านไม่ได้ดูแลปกป้อง ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับและถ้ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ของท่านนี่ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะนั้น ท่านป้องกันแต่เนิ่นๆไม่ให้เกิดความเสียหายจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการขยายเครือข่าย DPO หรือพนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ให้ มีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศด้วยครับ ทั้งในและต่างประเทศด้วยเพื่อสร้างเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งนะครับ